สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเนาะต่อไอคลิปนี้ก็เป็น part ต่อจากคลิปที่แล้วนะเพราะว่าคลิปที่แล้วก็ไปช้อปปิ้งอยู่ลินคอนเนาะพี่น้องเนาะมีคลิปภาษาไทยนำเด้อพี่น้องผู้ใดอยากเบิ่งก็ไปสุพรรณ Channel เนาะพี่น้องมื้อนี้ข่อยก็ได้หลายอย่างพี่น้องไปมื้อนี้โอ้ยไปเบิดเงินเบิดทอง แต่ก็ได้ของมาเพียบว่าซั่นซะเนาะกะมาเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องกับของเจ๊กะก็ฮักก็มาฮอดแต่โรงเรียน มาฮอดโดนแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้มันสิ6 โมงแล้วนะเด็กน้อยก็หิวข้าวเนาะมาแต่โรงเรียนก็ให้เจสสิก้ากะเก็บของใส่ตู้เย็นเนาะก็เก็บเข้าไปโหลดนั่นล่ะพี่น้องบ่ได้เลี้ยงบ่ได้ดากมันหยังมันดอกอะนะก็มีหลายอย่างพี่น้อง กับพุ่นละสองกระตาใหญ่เนาะไอ้ซื้ออยู่เซนเบอรี่นั่นเบิด150 150โลเนี่ยกะ
No. Oh.
โอ้ยเนาะสูก็จะเป็นเฮ็ดดีๆนะเถินคะน้าอันนี้มันคือคะน้าคะน้าพี่น้องเฮ็ดแทนคะน้าอะไรเก็บดีๆลูกเก็บเก็บเก็บ
Uh,
แล้วก็บ่ได้มารีวิวให้เบิ่งหลายดอกเด้อพี่น้องเพราะว่าก็มารีวิวซ้ำหนึงอะนะเนาะอันนี้เขาไปซื้อข้าวพี่น้องผู้ใดอันเคยซื้ออยู่กะบ่เป็นหยังเนาะสำหรับคนที่บ่ทันเคยซื้อเนาะเขาก็ไปซื้อข้าวเก็บค่ะเก็บข้าวเก็บข้าวลูกเดี๋ยวแม่จะทำกับข้าวค่ำละข้าวนะจัสมินข้าวหอมมะลิเนาะพี่น้องเนาะข้าวหอมมะลิไทยแลนด์อยู่บ่นี่ใส่ละ Thailand made in Thailand อยู่บ่ที่ใส่ละฮือกระสร้างมันเถอะเนาะไหมไทยบ่ไหมไทยข้าวไหมไทยเนาะซื้อมาสอบนี่เนาะสอบนี่เคยซื้อมา6 ปอนด์พี่น้องไอ้งวดที่แล้วที่ไปเนาะต้นปีที่แล้วนะถุงนี่5 ปอนด์เนาะมันขึ้นไปสิ20 20p นะพี่น้องมันก็เลยเป็น6 ปอนด์6 ปอนด์มันก็ยังถืออยู่คันแม่น10 โลกะ10 โลกะ10 โลกะ12 ปอนด์พี่น้อง10 โลกะ12 ปอนด์คันสมมุติว่าไปซื้อ10 โลอยู่หม้องอื่นก็อาจสิแพงกว่านี้นะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้อีหยังมันก็ราคามันก็ขึ้นเนาะก็ลองสิลองกินเบิ่งคันสมมุติว่ามันดีก็สิอาจจะซื้ออยู่นี่เนาะหรือว่าก็ไปซื้ออยู่หม้องเก่าอ่ะพี่น้องตู้เย็นอันนี้คันเปิดเกินนาทีแล้วมันก็สิฮ้องติ๊กๆเขาซื้อมาสามสอบพี่น้องสามสอบวันนี้เขาก็ไปซื้อได้อันจะกล้าหันหน้ามาหน่อยลูก
Yeah.
มาพร้อมกับแม่ทิวเหรอ
Yes, as usual.
อืมซื้อๆละพักนางอ่างหยาเขาก็ซื้ออันนี้มาพี่น้องซื้ออันนี้พี่น้อง <laughs> ก็สิพามาเบิ่งอันนี้พี่น้องเบิด30 ปอนด์เนาะ30 ปอนด์ก็เป็นเงินไทยจักบาทสามสามสี่12 พันกว่าบาทพี่น้องเอ้ยพันกว่าบาทบ่แม่นบ่ฮือแมทธิว 30
What's that?
30 time 45เป็นเท่าไหร่ ฮะ อันนี้ก็เป็นอันน่ะหอมเจียวพี่น้อง
Matthew's bad
วันนี้ก็ต่อมาก็เป็นมะเขือเนาะนี่เนาะเบิ่งสิให้มาเบิ่งเงิน30ปอนด์คูณ45เอาเด้อพี่น้องมะเขือ แล้วก็บักพริกบักเขือนี่โลละ7ปอนด์
So where'd you get that from? Sainsbury's?
อือฮะ
That's pretty yummy.
จักบาทลูก เท่าไหร่ทิวติ
It's I'm trying to think.
Don't have my phone.
คิดไม่ได้เหรอ ต้องใช้โฟนเหรอ
I'm not sure if I'm right. I think it's 1,350.
1,300กว่าๆพี่น้อง1,400พี่น้อง มาเบิ่งเงิน1,400ได้หยังแหน่เบิ่งเงิน1,400ได้หยังแหน่เนาะข่อยก็สงสัยสิเป็นหวัดเพิ่มอีกหรือบ่เจ็บคอ รู้สึกขมคอนะวันเนี้ยวันนี้มื้อนี้รู้สึกว่าขมคอพี่น้องซุมื้อบ่ขมเด้ซุมื้อบ่ขมคอแบบว่าเป็นหวัดก็ซื้อกินหยังก็ได้อยู่ แต่ว่ามื้อนี้รู้สึกว่าขมคอขมคอพี่น้อง <laughs> ขมคอเลยเนาะมาเบิ่งพี่น้องบักเขือบักเขือเนาะเงิน1,400ได้หยังบักพริกบักเขือนี่โลละ7ปอนด์โลละ7ปอนด์มันก็ประมาณบ่ถึงโลดอก แล้วก็บักพริกนี่บักพริกนี่ก็โลละ14ปอนด์อันนี้ก็ปอนด์50วันนี้บ่บักหุ่งพี่น้องบักหุ่ง <laughs> ก็ซื้อมาแบบหลายเพราะว่ามันเป็นคล้ายๆบักหุ่งไทยนะเป็นบักหุ่งไทยแต่ว่าเขาคิดในราคาบักหุ่งแขกนี่พี่น้องบักหุ่งหรือบักหุ่งสุกบ่เหรอบักหุ่งข่อยซื้อมาโลละ7ปอนด์พี่น้องปกติบักหุ่งรุ่นนี้มันสิซื้อโลละจะประมาณ9ปอนด์คันบักหุ่งรูปทรงนี่นะนี่โลละข่อยซื้อมาสองหน่วยสองหน่วยมันตกอยู่ประมาณ3โลเขาว่าเขาก็เลยซื้อมาสองหน่วยพี่น้องเบิ่งบักหุ่งข่อยนี่ละเงิน1,400เดี๋ยวบักหุ่งสองหน่วยบักหุ่งสองหน่วยในบักพริกแต่บักเขือก็แต่อันหอมเจียวเงิน1,400ป้าดดิโถตายแล้วเนาะ
In the
เออ
microwave.
แม่รู้แล้วมันคืออะไรกินซูชิพี่น้องกินซูชิมาเบิ่งซูชิ
Meanie. Meanie Matthew.
มาเบิ่งซูชิพี่น้องซูชิอยู่เซนเบอรี่หากินพอพี่น้องเป็นตาแซ่บไหมไม่ที่เป็นตาอร่อยไหมลูก
Quick, go, go, go. Pass.
I don't like it.
เอาคือว่าแนวไหน
Yeah.
แล้ว
Bread.
Wait, what is this one? Bamboo, I think.
อะไร
Nothing, nothing.
เอามากินอีกแล้วที่ไปทำให้เสร็จ
Mm.
ทำยังไงล่ะบัดนี้
I want to sort out the vegetables quickly.
ทำไมอ่ะ
Because I want to.
เอามือนี่แหละขี้มือแม่นี่อร่อยที่สุด ขี้มือแม่นี่อร่อยที่สุด ใช่ไหมคะ
I don't know what that means.
ใช่ไหม1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 6 1 2 6โอเค1 2 3 4เอา1 2โอเค แบ่งพูดพี่น้องแบ่งพูด แม่ตูจะกินอันนี้ไม่ลูกเอาอันนี้หรือเปล่า ทิตี้ เทียวตี้ ให้เดี๋ยวนี้ไปอันนึงเลยน้องกันเนาะ ให้เดี๋ยวนี้ไปอันนึงเลยดีกว่า
Oh, I miss you, Mama.
ซูชิอันนั้นอยู่ไหน ซอสมันอยู่ไหนวะ
It was on the beach as well.
อ้าว
I didn't even remember.
เทริยากิทาริยากิ มาเพิ่มพี่น้องเป็นตาแซ่บไหมไปดู เอาไปมาก็จะได้แบบนี้นะเพราะว่ามันหลายคนเนาะ หลายคนมันก็จะได้แบบนี้พี่น้อง ไม่ถึงไม่มาช่วยเลยเหรอลูก
No, he's meeting anything else too.
จะกล้าดูรู้หรือยังว่านันนี้จะกลับ Wednesday
Wednesday.
อือฮึวันนี้มีข่าวหลายมาแจกนะพี่น้องข่าวหลาย พอดีประเทศอังกฤษนะพี่น้องเขาเกิด ประกาศภาวะฉุกเฉิน ให้ทุกคนไปฉีดวัคซีนแล้วก็จะมีเชื้อโรคโอไมครอนเนี่ย คนติดเชื้อหลายขึ้นอหย่างจังซี่นะพี่น้องไอ้แม่ย่าเราก็ย้านนะย้านเราสิกลับไปบ่ได้นะพี่น้อง เพราะว่าเราอยู่ฝั่งทางพุ่นค่ะ สมมุติว่ามันกลับไปบ่ได้มันสิยากเนาะเพราะว่าเราบ่ได้มีบ้านอยู่นี่นะค่ะสมมุติว่าเรามีบ้านอยู่นี่เราก็สามารถสิอยู่บ้านเราได้แต่ว่าเราบ่มีบ้านอยู่นี่บัดนี้ถ้าสมมุติว่าเราติดอยู่นี่ ติดหมายถึงว่าติดตกค้างอยู่นี่นะมันสิค่าใช้จ่ายมันสิระเบิดระเบิดนะพี่น้องมันก็สิจ่ายรายเดือน
Matthew's popcorn.
ไอ้ต้องเช่าบ้านเพิ่มรายเดือนอิหยังจังซี่นะเราก็เลย
Popcorn.
ตัดสินใจพี่น้องสิกลับวันพุธนี่ล่ะ
No.
แมทธิวนะนี่ go Wednesday back home
What?
because they have the emergency.
Oh.
Why?
Wait, yeah, why?
About Omicron virus, new virus Omicron เขาก็เลยจะให้
Wait, so they won't be here for Christmas?
No.
Mm. But why?
Mm.
Oh, I don't know.
อือฮึนั่นแหละ ก็เลยบ่ได้นะเนาะก็เลยบ่ได้อยู่คริสต์มาสนะก็เลยสิได้เมื่อวันพุธที่จะถึงนี่พี่น้อง <coughs> นั่นล่ะ
I haven't tried it yet. I'm busy packing up. Yeah.
Jessica.
แมทธิว
Why is there a guinea pig on the floor?
Try that one. ซูชิอร่อยอร่อย
What's it?
เอาก็
Calamari.
Calamari
Squid?
อืม
Mm.
ว่าก็กินไปรอดนะมันเป็นอันนั่นมันกินได้
I'm about to get the guinea pig off my foot, I swear.
โอ้ยไปบ่ายกินนี่พีกนะเนี่ย ไปล้างมือเร็ววิ
No.
Yeah, Matthew.
ใช่ไหมก้า
Yeah, it's on my foot right here.
อืม
Oh, there's some
No, it's not.
ไปล้างมือน่าสูจังหลอกเนี่ย
wasabi. Oh, sorry.
ไม่ได้เอาไหมลูก เอาจะได้แชร์ three people.
I want one. Wait, where does rice go in there? There's kiwi, so kiwi's also fruit right here.
อ่ะแล้วมันจะบอกแม่ไหมเนี่ยมันจะบอกแม่ไหมเนี่ย จะเอาหรือไม่เอา เอาไปโหลดเนาะโอ้ยอยากไรได้สูจะกล้าปิดก่อนได้ไหมลูก ปิดค่อยมาเปิดใหม่ มันเสียงดังปิ๊ดปิ๊ดน่ารำคาญ
Yeah, almost. Just
น่ารำคาญมากเลย
I'm nearly finished.
ฮะ
I'm nearly finished.
ใกล้จะแล้วเรามาสิ
I'm squashing it.
ตัวนี้ทำไมมันได้น้อยจังเลย
Mom, I sorted it into orange, yellow, and green.
อู้น่ารักจังเลย Thank you ลูก
Okay.
มาแล้วล่ะนี่ละเอาไปกินอิ่มหรือไม่อิ่มถ้าไม่อิ่มค่อยทำอย่างอื่นกินเนาะเดี๋ยวละพี่น้องแนวอยากแนวกินกินซ้ำนี่ละลูกกินหลายแล้วมันจะอ้วน ใช่ไหมกินเยอะแล้วมันจะอ้วนใช่ไหมกะ ถ้าไม่อิ่มค่อยทำอย่างอื่นนะลูกนะ
Yeah. Okay.
เวลาพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิไปแล้วล่ะพี่น้องเนาะ พามาเบิงของที่ช้อปปิ้ง พาไปนั่นไปนี่ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะเจอกันคลิปหน้ามีอย่างดีๆสวยๆงามๆจะเสมอไว้ฟังแล้วค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บอกเจอกันคลิปหน้านะคะ
เจอกันคลิปหน้านะคะ I have to go eat my sushi.
จะไปกินซูชิแล้วใช่ไหม
Yep.